ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโคตรคอร์ด EP นี้ EP ที่ 83 แล้วนะครับ ก็ EP นี้เราโพสต์รูปภาพนี้ไปดูรูปภาพกันครับผม ก็จะมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ มีคอร์ด beat แรกเป็น B flat major ใช่ไหม A minor G minor แล้วก็ F major นะครับ เรียงกันมา 4 คอร์ดอย่างนี้ แล้วก็ถามว่าคอร์ดเหล่านี้มันเป็นคอร์ดในคีย์อะไรนะครับ หลายๆคนดูที่ key signature มีติด1 flat คีย์ F ตอบอย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าหลายๆคนเห็นว่า เอ้ยขึ้นมาเป็นคอร์ด B flat มันต้องเป็นคีย์ B flat แน่ๆเลยนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าดูตามทางเดินคอร์ดตรงเนี้ยนะครับ จะ F หรือว่า B flat มันก็ไม่ผิดเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้ลองเอาไปเล่นแล้วก็ฟังเสียงดู จับดูให้ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะโทนิกมันอยู่ที่คอร์ดไหนนะครับ บางที เรียงเล่นออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราจะรู้ได้จริงๆว่า คอร์ดหลักของคีย์คอร์ดโทนิกของคีย์มันคือคอร์ดไหน แล้วทำให้เรารู้ว่าอ๋อเพลงนี้มันคีย์นี้มากกว่านะครับ เป็นอย่างนั้นเนาะ การที่เราเห็นแค่โน้ตรู้ทฤษฎีแล้ว แต่ว่า เราไม่ได้รู้ลึกจนถึงขั้นวิเคราะห์ได้เลยว่ามันคือคีย์ไหนกันแน่เมื่อนำคอร์ดมาเรียงกันแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราลองเล่นแล้วก็ฟังดูจะทำให้เรา รู้จริงๆว่ามันคือคอร์ดในคีย์ไหนกันแน่ คราวหน้าเป็นโคตรคอร์ดแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าอยากจะรู้เรื่องคอร์ดในแบบนี้แบบนี้ให้ลึกขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเอามา อธิบายกันในช่วงนี้นะครับคราวหน้าเป็นโคตรคอร์ดแบบไหนอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะครับ เจอกันใหม่ที่ Kru Film Music Expert ครับผมสวัสดีครับ